ดื่มน้ำมะนาวให้ดีต่อสุขภาพต้องดื่มอย่างไรคำถามที่หลายคนถามมาโอ้โหคุณครูพี่ปาคะน้ำมะนาวมีประโยชน์มากเลยต้องดื่มอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้วแต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์และช่อง YouTube ที่เกิดใหม่ช่องคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เรามาฟังกันเลยวิธีการดื่มน้ำมะนาวที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพของร่างกายเรามากที่สุดทำอย่างไร พี่ปลาอยากจะบอกเลย มะนาวหนึ่งในน้ำผลไม้ตระกูลส้มใกล้ตัวที่มีรสเปรี้ยว น้ำของมะนาวจะสามารถช่วยลดอาการคลื่นไส้และการแพ้ท้องของคุณแม่ได้เป็นอย่างดี มะนาวนอกจากปรุงรสอาหารแล้วยังสามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มได้ วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายแถมยังมีประโยชน์มากมาย มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีโพแทสเซียม แล้วก็โซเดียมในปริมาณมาก การบริโภคในระยะยาวจะเป็นผลดีต่อสุขภาพ แล้วอย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้าเราดื่มน้ำมะนาวไม่ถูกวิธี ก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเรามากๆคราวนี้เรามาดูความเข้าใจผิดๆของการดื่มน้ำมะนาวคือ หนึ่ง ไม่ควรดื่มน้ำมะนาวในเวลาท้องว่าง น้ำมะนาวมีฤทธิ์เปรี้ยวและเป็นกรด ถ้าดื่มน้ำมะนาวในเวลาท้องว่างอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารได้ และควรควบคุมปริมาณการดื่มน้ำมะนาวไม่ควรเกินหนึ่งลิตรต่อวัน สอง ไม่ควรดื่มนมกับน้ำมะนาวพร้อมกัน นมมีโปรตีนและแคลเซียมสูงถ้าดื่มนมกับน้ำมะนาวพร้อมกันจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ และมีอาการที่เรียกว่าไม่สบายท้อง จะมีผลต่อการดูดซึมโปรตีนและแคลเซียมทางที่ดีคือ ดื่มนมก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยดื่มน้ำมะนาวตาม สาม ไม่ควรรับประทานอาหารทะเลกับน้ำมะนาวพร้อมกันมีคำตอบอาหารทะเลเช่นปลากุ้งและปูอุดมไปด้วยโปรตีนและแคลเซียมสูง ถ้ารับประทานอาหารทะเลกับน้ำมะนาวไปพร้อมกัน กรดในน้ำมะนาวจะทำปฏิกิริยากับโปรตีนและแคลเซียมในอาหารทะเล ซึ่งจะส่งผลให้ย่อยอาหารได้เรียกว่าไม่สมบูรณ์ และจะส่งผลให้มีอาการปวดแสบท้องไม่สบายตัวอีก สี่ ไม่ควรรับประทานแครอทกับน้ำมะนาวพร้อมกัน เอ๊ะ มันมีเหตุผลอะไร มีคำตอบ เนื่องจากแครอทมีเอนไซม์แอสคอร์เบต หากรวมกับกรดในน้ำมะนาวจะส่งผลต่อการดูดซึมวิตามินซีในร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรทานแครอทคู่กับน้ำมะนาว ข้อถัดไปข้อห้า ไม่ควรรับประทานอาหารตระกูลเดียวกันพร้อมกัน เอ๊ะ มันมีความหมายไงล่ะพี่ปลา เวลาดื่มน้ำมะนาวควรพยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่เป็นกรดเช่น ส้มและน้ำส้มสายชู เนื่องจากอาหารเหล่านี้มีกรดสูง ถ้ารับประทานกับน้ำมะนาวพร้อมกันจะส่งผลให้มีอาการปวดท้อง แสบท้องไม่สบายตัว อย่างไรก็ตาม น้ำมะนาวยังคงมีประโยชน์มากมาย เนื่องจากมะนาวมีวิตามินซีสูง และสารอาหารอื่นๆ ยังอุดมไปด้วยกรดอินทรีย์ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี จากการทดลองแสดงให้เห็นว่าน้ำมะนาว ที่มีความเป็นกรดสูง สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในเปลือกหอยได้ในเวลาอันสั้น กรดซิตริกในมะนาวจะเป็นตัวไปป้องกันการเกิดนิ่ว หรือการเกิดนิ่วขึ้นในไตแล้ว กรดซิตริกก็จะไปละลายนิ่วให้มีขนาดที่เล็กลง ถ้ามีปริมาณของกรดซิตริกในปัสสาวะมากก็จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในไตได้ นอกจากนี้แล้วการดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆยังมีประโยชน์อีกมากมาย คราวนี้เรามาดูเลยว่าประโยชน์ของน้ำมะนาวมีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและที่สำคัญชะลอวัยผู้หญิงชอบแน่นอน การที่ทำให้เราไม่ดูแก่ก่อนวัย การที่ทำให้เรายังดูเด็กอยู่ทุกคนก็ชอบมาฟังกันเลย มะนาวมีวิตามินซีสูง จะสามารถช่วยสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันและป้องกันโรคหวัดกับโรคไข้หวัดใหญ่ได้ ดื่มน้ำมะนาว ยังช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนมากขึ้น คราวนี้ความเต่งตึงของผิวหนัง หลอดเลือดกระดูกอ่อน และเอ็นข้อต่างๆ ก็จะมีคอลลาเจนไปช่วยชะลอความเสื่อมอยู่ตลอด สอง ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตและการล้างสารพิษ น้ำมะนาวอุดมไปด้วยโพแทสเซียมและวิตามิน พีสูง จะช่วยควบคุมความดันโลหิต ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเลือด และก็ปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตให้ดีขึ้น การดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆ พี่ปลาบอกเลย จะช่วยส่งเสริมการผลิตน้ำดีและทำให้ตับสะอาดมากขึ้นได้ สาม ทำความสะอาดทางเดินปัสสาวะและลดค่าความเป็นกรดในปัสสาวะ น้ำมะนาวมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ช่วยป้องกันการเติบโตเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตราย แม้ว่าจะมีกรดซิตริกในน้ำมะนาว แต่สามารถลดค่าความเป็นกรดในปัสสาวะและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพได้ สี่ ช่วยในการย่อยอาหารดับกลิ่นปาก น้ำมะนาวยังมีผลต่อการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ กรดของน้ำมะนาวสามารถกระตุ้นการหลั่งของน้ำย่อย ช่วยในการย่อยอาหารให้ดีขึ้น เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร และยังสามารถบรรเทาอาการท้องผูกได้อีกด้วย อื้อหือ สุดยอดจริงๆ ในเวลาเดียวกันน้ำมะนาวยังสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในปาก ทำให้ลมหายใจสดชื่น ห้า ช่วยให้ระบบน้ำเหลืองทำงานได้ปกติ แล้วช่วยอย่างไรมาดูกัน ระบบน้ำเหลืองเป็นหนึ่งในระบบไหลเวียนโลหิตที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรา ทำหน้าที่ปรับความสมดุลของน้ำและของเหลวต่างๆในร่างกาย หากระบบน้ำเหลืองมีปัญหาร่างกายก็จะออกอาการเมื่อยล้าและความดันโลหิตจะผิดปกติ การดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆ สามารถช่วยให้ระบบน้ำเหลืองทำงานได้ปกติ สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรง แม้ว่าน้ำมะนาวจะดีต่อสุขภาพร่างกาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมาะสำหรับทุกคน อ้าว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ หนึ่ง คนที่มีแผลในกระเพาะอาหารหรือโรคกระเพาะอาหารไม่ควรดื่มน้ำมะนาวบ่อย เพราะว่ากรดซิตริกในน้ำมะนาวจะมีผลทำให้แผลในกระเพาะอาหารแย่ลงและเพิ่มกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้อาการดังกล่าวเนี่ยรุนแรงมากขึ้น สอง คนที่เป็นเบาหวานจะดื่มน้ำมะนาวต้องฟังต่อไปนี้ แม้ว่ามะนาวจะมีรสเปรี้ยว แต่ก็ยังมีน้ำตาลอยู่ไม่ใช่น้อย หากดื่มน้ำมะนาวบ่อย จะทำให้อาการของโรคเบาหวานรุนแรงขึ้น สาม คนที่มีร่างกายหนาวเย็นโดยเฉพาะหญิงที่กำลังเป็นประจำเดือนไม่ควรดื่มน้ำมะนาวในช่วงนี้ คราวนี้เรามาดูเลย วิธีการทำน้ำมะนาวที่ถูกต้องมีอย่างไรบ้างจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายของเรา หนึ่ง ต้องเป็นมะนาวสด เวลาทำเครื่องดื่มน้ำมะนาวควรเลือกมะนาวสด มิฉะนั้นวิตามินซีและสารอาหารในมะนาวจะหายไป สอง หั่นเป็นชิ้นๆจะดีกว่า ควรหั่นมะนาวเป็นชิ้นบางๆ เนื่องจากเปลือกมะนาวมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารพฤกษเคมีที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่าต่อต้านอนุมูลอิสระ ส่วนน้ำมันที่อยู่ในเปลือกมะนาวจะสามารถเพิ่มความหอมให้กับเครื่องดื่มของเราได้ สาม ถ้าเราใช้น้ำอุ่นทำน้ำมะนาวโอ้โหสุดยอดเลย น้ำที่ใช้ไม่ควรเย็นเกินไปหรือว่าร้อนเกินไป ถ้าใช้น้ำเย็นจะทำให้รสชาติของมะนาวจะไม่ออกมา แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนที่เพิ่งเดือดจะทำให้ความขมขื่นในมะนาวละลาย ดังนั้นควรใช้น้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาจะดีกว่า สี่ ใส่มะนาวให้พอดี น้ำหนึ่งลิตร ใส่มะนาว สี่ถึงห้า ชิ้นกำลังพอดี สามารถเติมน้ำ สองถึงสาม ครั้งได้ เมื่อรสชาติจืดแล้วค่อยเปลี่ยนมะนาวใหม่ นอกจากทำน้ำมะนาวแล้ว ยังสามารถนำมะนาวมาทำเป็นเครื่องดื่มดังต่อไปนี้ มันสุดยอดจริงๆ ที่เราสามารถใช้น้ำมะนาวเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ แล้วมีอะไรบ้าง มาฟังพร้อมกันเลย หนึ่ง มะนาวกับเก๋ากี้ช่วยรักษาความงามแล้วก็สุขภาพ โอ้โห ต้องเรียกว่ามันยอดเยี่ยมมากๆ อยากจะบอกเลยว่า ล้างมะนาวให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นบางๆ ใส่น้ำผึ้งลงไปในขวดแก้วที่สะอาด ใส่เกากี้ น้ำตาลกรวดและมะนาวชิ้นลงไป โดยวางทับกันเป็นชั้นๆ ปิดฝาให้สนิท ทิ้งไว้สามวัน จากนั้นก็สามารถนำมาผสมกับน้ำอุ่นดื่มได้แล้ว สอง มะนาวกับขิง ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่น ล้างมะนาวและขิงให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นบางๆ นำมาใส่ในถ้วย ใส่น้ำตาลทรายเนี่ยตามลงไป ทิ้งไว้จนน้ำตาลทรายละลาย จากนั้นนำไปใส่ขวดแก้ว ปิดฝานำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืน ก็สามารถนำมาผสมกับน้ำอุ่นดื่มได้แล้ว สาม น้ำมะนาวกับเบญจมาศลดอาการร้อนใน โอ้โห พอรู้แล้วอยากทานเลยใช่ไหมคะ หั่นมะนาวเป็นชิ้นใส่ดอกเบญจมาศและน้ำตาลทรายลงในขวดเทน้ำร้อนลงไป ทิ้งสักพักให้เย็น ใส่มะนาวชิ้นและน้ำผึ้งลงไปคนให้เข้ากันก็สามารถดื่มได้แล้ว เห็นไหมคะว่าการดื่มมะนาวที่ถูกต้องมันก็จะเกิดประโยชน์กับร่างกายมากมาย ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปายูทูบเบอร์แล้วเรามาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ